สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV ก็จะพามาแนะนำรถตักล้อยางนะคะ คันนี้จะเป็น KOMATSU รุ่น JH หกสามขีดสอง นะคะ จะเป็นเรียวเอลนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ นี่จะทำการกดบุ้งกี่ทดสอบกำลังนะคะ บุ้งกี่นะคะตักได้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก คิวนะคะ เป็นเครื่อง KOMATSU หกสูบ ใครสนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ นี่นะคะใกล้ๆ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมนะคะ ตัวสินค้าได้ที่หน้าร้านของเรานะคะ จะอยู่แถวเคหะบางพลีสมุทรปราการนะคะ ย้ำเบอร์โทรอีกหนึ่งรอบนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ